มาค่ะ เอฟ ซี จ๋าหลังจากที่แม่น้องคำแพง ได้นำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องครบจบไปหมดทุกสำนักแล้วนะคะ คลิปนี้แม่น้องคำแพงจะมานำเสนอแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกหรือว่าสรุปแนวทางฮานอยเด็ดๆแม่นๆของทุกสำนักทุกอาจารย์ในคลิปนี้ คลิปเดียวจบนะคะ ขาดไปหนึ่งสำนักก็คือของพ่อหมอดูเลขเด็ดนั่นเองนะคะ ท่านว่าขอพักผ่อนค่ะเนาะให้แนวทางรัฐบาลไทยไปแล้ว แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอ่าเจ็บตานะคะ เพิ่นว่าขอหยุดก่อนฮานอยวันนี้เนาะค่ะกะบ่เป็นหยังเนาะค่ะกะขอให้เพิ่นหายเร็วๆมื้ออื่นเพิ่นว่าจังค่อยมื้ออื่นจังค่อยให้เด้อเพิ่นว่าเนาะโอเคนะคะบ่เป็นหยังเด้อค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดที่รอคอยแนวทางฮานอยของพ่อหมอดูเลขเด็ดเอาไว้วันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เอาไปทั้งหมด สิบเอ็ด สำนักด้วยกันนะคะ ทั้งฮานอยรวมและฮานอยแยกเด้อจ้ะเนาะอ่ะบ่เว้าลายยายห้างอย่าลืมเบิ่งคลิปให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องคำแพงด้วยนะคะ มาเบิ่งผลงานของ สิบสอง สำนักเมื่อวานนี้นะคะสำหรับผลฮานอยบนของนอยพิเศษออกที่ สามแปดศูนย์ ล่างออก สามเก้า ส่วนผลของฮานอยปกติบนออก ศูนย์เจ็ดเก้า ล่างออก ห้าสาม ผลของฮานอย วี ไอ พี บนออก เก้าเจ็ดสี่ ล่างออก เก้าหนึ่ง นะคะ ก็มาเบิ่งผลของฮานอยพี่พหัสวิ่งลูดเมื่อวานนี้เข้าทั้งสองตัวจับคู่ให้โบเข่านะคะ ให้หนึ่งแปดเลขออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ ให้สามแปดเลขออกสามเก้านะคะชุยไปอันละแต้มค่ะเซียนอุดรวิ่งลูดเด่นที่สองลองแปด แปดมาหนึ่งฮานอยเนาะให้แปดหนึ่งเลขออกแปดศูนย์อันนี้ก็ได้ชุยไปหนึ่งแต้มเซียนเชียงใหม่วิ่งลูดเด่นสองบอมาค่ะสองลุดค่ะเมื่อวานนี้บอมาจากโตเลยเซียนโคราชวิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ดตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองเจ็ดสองฮานอยให้เจ็ดแปดเลขออกเจ็ดเก้าให้เจ็ดสี่เออให้เจ็ดห้าเลขออกเจ็ดสี่ชุยไปอันละแต้มคือกันนะคะจับคู่บ่เข้าส่วนของแม่ลิ้ววิ่งลูดสี่กับเก้ามาทั้งสองตัวจับคู่เข้าที่ชุดเน้นเจ็ดเก้าตรงๆบนของฮานอยปกติและชุดรองสี่เจ็ดเลขออกเจ็ดสี่บนของฮานอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งสองฮานอยนะคะเมื่อวานนี้ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดสี่เม็ดเดียวสี่มาหนึ่งฮานอยเนาะมานอยสุดท้ายค่ะให้มาสี่เจ็ดเลขออกเจ็ดสี่บนของฮานอย วี ไอ พี นะคะส่วนน้องเพชรนำโชควิ่งลูดเด่นที่ห้ารองสามมาทั้งสองตัวเนาะห้าก็มาสามก็มาจับคู่เข้าที่ห้าสามตรงๆล่างของฮานอยปกติเข้าหนึ่งฮานอย ส่วนของหมอดูเลขเด็ดวิ่งลูดเด่นหกกับเจ็ดมาที่เจ็ดสองฮานอยแต่ว่าจับคู่บอเขาเนาะ สุดใจพารวยศูนย์กับเจ็ดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือเจ็ดสี่บนของฮานอย วี ไอ พี เข้าตรงๆนะคะ พ่อเกลียงวิ่งลูดมาสองตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยก็คือเจ็ดอ่าสี่เจ็ดเลขออกเจ็ดสี่บนของฮานอย วี ไอ พี เข้าหนึ่งฮานอยนะคะ ตาปากน้ำโพฮานอยรวมวิ่งลูดเข้าหนึ่งตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยสามห้าเลขออกห้าสามล่างของฮานอยปกติเข้าหนึ่งฮานอย ส่วนฮานอยแยกของเขาฝากมาวิ่งลูดเข้าสองฮานอยนะคะก็คือมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บเขาเนาะห้าสามไปออกนอยปกตินะคะ ส่วนตาปากน้ำโพวิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอยเลยนะคะมาทั้งสามฮานอยแต่ว่าจับคู่บเขาเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อ่ะเอามาเอาตัวเลขแนวทางฮานอยแยกตาปากน้ำโพของวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกแปดวันนี้กันต่อเลยนะคะ สำหรับฮานอยแยกตาปากน้ำโพวันนี้นอยพิเศษรุ่นหกกับเก้าบนล่างชุดสองตัวมีหกแปดหกหนึ่งเก้าแปดเก้าหนึ่งชุดสามตัวบนหกเก้าหนึ่งกับเก้าหกแปด มาต่อฮานอยปกติให้รูดที่สามกับหกบนล่างชุดสองตัวสามแปดสามหนึ่งหกแปดหกหนึ่งชุดสามตัวบน สามหกหนึ่งกับหกสามแปดส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่หนึ่งกับสี่บนล่างชุดสองตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสองสี่เก้าสี่สองชุดสามตัวบนหนึ่งสี่สองกับสี่หนึ่งเก้านะคะเมื่อวานของตาวิ่งลูดเข้าทั้งสามฮานอยนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ให้มาใหม่ค่ะวิ่งลูดมาหกกับเก้านอยพิเศษเนาะนอยปกติมาสามกับหกนอย วี ไอ พี มาหนึ่งกับสี่นะคะ มาต่อที่ฮานอยแยกของเขาฝากมาวันนี้วิ่งลูดนอยพิเศษหนึ่งกับสองบนล่างชุดสองตัวมีหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง ชุดสามตัวบนหนึ่งสองหนึ่งกับสองหนึ่งศูนย์แล้วก็ ส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่หนึ่งกับสองบนล่างชุดสองตัวหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าชุดสามตัวบนหนึ่งสองเก้ากับสองหนึ่งแปด ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้ลูดที่แปดกับเก้าบนล่างนะคะชุดสองตัวมี อ่าแปดแปดแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้าชุดสามตัวบนแปดเก้าเก้ากับเก้าแปดแปดนะคะ เมื่อวานของเขาฝากมาวิ่งลูดเข้าสองฮานอยเนาะมาฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้า วันนี้ให้มาใหม่แล้วเป็นวิ่งลูดนอยพิเศษเด่นที่หนึ่งกับสองบนล่างนอยปกติเด่นที่หนึ่งกับสองบนล่างและนอย วี ไอ พี เด่นที่แปดกับเก้าบนล่าง แคปหน้าจอเด้อจ้ะ ไปต่อนะคะ มาฮานอยรวมค่ะ ของตาปากน้ำโพวันนี้วิ่งรูดหนึ่งกับสี่บนล่างนะคะ ชุดสองตัวมีหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้า สี่สองสี่สามสี่เจ็ดสี่เก้านะคะ เมื่อวาน วิ่งรูดเข้าหนึ่งตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะ นี่ค่ะ ส่วนวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดหนึ่งกับสี่บนล่างชุดสองตัวหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าสี่สองสี่สามสี่เจ็ดและสี่เก้านะคะ ของอาจารย์สวัยค่ะ วันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่หกเม็ดเดียวจับคู่ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเจ็ดหกและก็แปดหกชุดสามตัวบนหกหกห้ากับห้าหกแปดนะคะ ของอาจารย์สวัยเนาะ ส่วนเมื่อวานค่ะของอาจารย์สวัยก็เข้านะคะ วิ่งลูดสี่เม็ดเดียวมานอยสุดท้ายนอย วี ไอ พี เนาะจับคู่เข้าที่สี่เจ็ดเลขออกเจ็ดสี่บนของฮานอย วี ไอ พี วันนี้วิ่งลูดหกเม็ดเดียวนะคะ จับคู่ศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกเจ็ดหกและแปดหก สามตัวบนหกหกห้ากับห้าหกแปดนะคะ แคปหน้าจอเอาตัวเลขของตาปากน้ำโพกับอาจารย์สวัยกันก่อนนะคะ ไปต่อเนาะได้หรือยังคะ <laughs> ฟ้าวแห้งเพราะว่ามื้อนี้สรุปเนาะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย วันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างมาสามกับเก้าชุดสองตัวสี่สองสี่ศูนย์สองสามแปดศูนย์เก้าศูนย์ ชุดรองอันนี้เป็นชุดเน้นนะคะลืมวงกลมให้เลยเนาะอ่ะชุดข้างบนจะเป็นชุดเน้นอันนี้จะเป็นชุดรองนะคะศูนย์ สาม สาม แปด สาม เก้า แปด เก้าและเก้า หนึ่งนะคะ เมื่อวานของแม่ริวก็เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยชุดรองหนึ่งฮานอยเข้าสองฮานอยเนาะนอย วี ไอ พี กับปกติวันนี้ให้วิ่งลูดบนล่างมาสามกับเก้าชุดสองตัวสี่สองอ่าชุดเน้นสองตัวเนาะสี่สองสี่ศูนย์สองสามแปดศูนย์กับเก้าศูนย์ส่วนชุดรองศูนย์สามสามแปดสามเก้าแล้วก็แปดเก้าเก้าหนึ่งนะคะ น้องเพชรนำโชคค่ะวันนี้วิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสาม จับคู่ชุดเน้นสี่เก้าสองเก้าหกเก้าและแปดเก้าชุดรองสามหนึ่งสามสองหกหนึ่งสี่สามชุดสามตัวบนศูนย์สี่เก้าศูนย์หกเก้าศูนย์สี่สามและศูนย์สามห้านะคะ เมื่อวานค่ะ วิ่งลูดมาทั้งสองตัว จับคู่เข้าชุดเน้นห้าสามตรงๆล่างเนาะของนอยปกติ วันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่เก้ารองสามจับคู่ชุดเน้นสี่เก้าสองเก้าหกเก้าแปดเก้าชุดรองสามหนึ่งสามสองหกศูนย์ เอ่อหกหนึ่งสี่สามชุดสามตัวบนศูนย์สี่เก้าศูนย์หกเก้าและศูนย์สี่สามและสามและศูนย์สามห้าเนาะ แคปหน้าจอค่ะ โอ้ย อ่ะโอเคนะคะ เอฟ ซี ไปต่อเนาะ ของพ่อเกลียงวันนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวมาที่ห้าหกเจ็ดชุดเน้นสองตัวศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด สามห้าสามหกสามเจ็ดชุดรองสองห้ากับสองหก
ขังพ่อไว้ในนี่แหละ
วิ่งลูดเข้าสองตัวนะคะเมื่อวานจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยเนาะให้มาสี่เจ็ดแล้วเลขออกเจ็ดสี่ สำหรับวันนี้ พ่อให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นห้าหกเจ็ดจับคู่ชุดเน้นศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดสามห้าสามหกสามเจ็ดส่วนส่วนชุดกันสองห้ากับสองหกนะคะ มาต่อที่ของสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาเด่นหกเม็ดเดียวนะคะเออเด่นหกรองเจ็ดเนาะ เด่นหกรองเจ็ดจับคู่ชุดเน้นหกเจ็ดหกหนึ่งหกสามชุดรองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสามนะคะของสุดใจพารวย ส่วนเมื่อวานวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัว ส่วนตัวจับคู่เข้าหนึ่งฮานอยเนาะมาชุดรองเจ็ดสี่ตรงๆบนของฮานอย วี ไอ พี นะคะสำหรับวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่หกรองเจ็ด จับคู่ชุดเน้นหกเจ็ดหกหนึ่งหกสามชุดรองเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งและเจ็ดสามนะคะ แคปหน้าจอของพ่อเกลียงและสุดใจพารวยนะคะ ได้แล้วไปต่อเนาะ ของเซียนเชียงใหม่ฮานอยรวมวันนี้วิ่งลูดบนล่างเด่นสี่เม็ดเดียวค่ะจับคู่ชุดสองตัวบนล่างสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดสี่เก้าเน้นที่สี่หนึ่งกับสี่สามนะคะของเซียนเชียงใหม่วันนี้ เมื่อวานให้สองมาเม็ดเดียวหลุดนะคะบอเข่าเนาะเมื่อวานนี้วันนี้ให้มาสี่เม็ดเดียวนะคะจับคู่มีสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดสี่เก้าเน้นที่สี่หนึ่งกับสี่สามค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ วันนี้วิ่งลูดเด่นสี่รองเก้าเนาะจับคู่ชุดเน้นสี่หนึ่งสี่สามสี่แปดชุดรองเก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าแปด เมื่อวานจับคู่บอเข่าวิ่งลูดมาหนึ่งตัวให้ข้ามไปข้ามมาอยู่เนาะค่ะ ให้เจ็ดแปดเลขออกเจ็ดเก้าให้เจ็ดห้าเลขออกเจ็ดสี่วันนี้ขอแก้มือขึ้นค่ะ ให้วิ่งลูดมาเด่นที่สี่รองเก้านะคะ วันนี้ชุดเน้นสี่หนึ่งสี่สามและสี่แปด ส่วนชุดรองเก้าหนึ่งเก้าสามและเก้าแปดนะคะ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อนะคะ เอฟ ซี จ๋า เซียนอุดรนะคะ วันนี้เซียนอุดรให้วิ่งลูดมา เด่นหนึ่งรองสามนะคะ จับคู่ให้มีชุดเน้นหนึ่งศูนย์กับหนึ่งสองส่วนชุดรองสามศูนย์กับสามสองนะคะ เมื่อวานวิ่งลูดเด่นที่สอง รองแปดมาตัวรองแปดจับคู่บัวเข่าวันนี้ให้มาแล้วเป็นวิ่งลูดเด่นที่หนึ่งรองสามค่ะ จับคู่ชุดเน้นหนึ่งศูนย์หนึ่งสองชุดรองสามศูนย์กับสามสองนะคะ มาต่อวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างให้เด่นที่สามรองสี่จับคู่ชุดเน้นสามสี่กับสามแปดชุดรองสี่ห้ากับสี่แปดนะคะ เมื่อวานเนาะของพี่พหัสวิ่งลูดให้เข้าทั้งสองตัวค่ะ จับคู่บเข่าวันนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งลูดเด่นที่สามรองสี่นะคะ จับคู่ชุดเน้นสามสี่สามแปดแล้วก็ชุดรองสี่ห้ากับสี่แปดนั่นเองค่ะ อ่ะคลิปนี้เนาะแม่เพนก็ได้สรุปแนวทางฮานอยให้ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วนะคะ ได้มาสิบเอ็ดสำนักเนาะขาดไปของพ่อหมอดูเลขเด็ดนะคะอ่ะ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งรัฐบาลไทยและฮานอยเด้อจ้าเนาะอ่ะโชคโชคมันๆลำๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนทั้งผู้ให้และผู้รับวันนี้รับทรัพย์กระเป๋าตุงๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ